กำลังจะไปวิ่งทดสอบ Mitsubishi ตัว ล่าสุดที่เพิ่งทำไปนะ อันนี้วิ่งมาสักพักแล้วอุณหภูมิอยู่ประมาณนี้นะ โอเค อันนี้เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ล็อก arm on นะ โอเค ก็วิ่งครบทุกเกียร์นะ แล้วก็เดี๋ยวดู อุณหภูมิ น้ำมันเกียร์อีกทีนะครับ แล้วก็วิ่งยาวๆ ที่ความเร็วสักประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ความเร็วประมาณนี้รอบอยู่ประมาณนี้นะ เป็นระยะห่างประมาณหนึ่งนะ นี่คือแล้วก็ทำครบทุกเกียร์แล้วนะ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ก็อยู่ที่แปดสิบหก ครับอันนี้คือ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ที่เห็นคือ เป็น standard นะ รุ่นนี้คือไปผ่านหม้อน้ำแล้วก็มี oil อากาศด้วยนะครับ ก็คือเป็นอนุกรมกันอยู่นะครับ อุณหภูมิก็ประมาณนี้ ถ้าทำทุกอย่างถูกต้อง เป๊ะๆแล้วก็ใช้อะไหล่ดี แล้วก็ทำในส่วนของ torque ด้วยนะครับ ออกมามันก็ได้เหมือนเกียร์ใหม่ที่ออกมาจากศูนย์นะครับ แต่นี้คือต้องก็ต้องภายใต้เงื่อนไขว่า เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มกำลังเต็มประสิทธิภาพ ในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้า สายไฟเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็ยังทำงานได้ครบประสิทธิภาพของมันนะครับ ผลก็จะออกมาแบบ ได้ complete อันนี้คือพูดกันในแง่ว่า เรื่องเกียร์นะทำให้เสร็จเรียบร้อยไม่เกี่ยวกับฝั่งเครื่องยนต์กับฝั่งอุปกรณ์ไฟฟ้าข้างนอกนะ ร้อยยี่สิบอยู่ประมาณสักสองพันนิดๆแล้วก็ดูอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะ อยู่ประมาณอ่าตอนนี้เก้าสิบ ก็เดี๋ยวมอนิเตอร์ดูอยู่เรื่อยๆนะครับว่า อ่าจะไป สิ้นสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะถ้าวิ่งความเร็วนี้แล้วก็ติดต่อกันประมาณสักสองชั่วโมง ดูว่า อุณหภูมิของน้ำมันเกียร์ภายใต้เงื่อนไขว่าการระบายความร้อน standard อ่ะเดี๋ยวก็ดูกันต่อนะครับ อันนี้อุณหภูมิเก้าสิบเอ็ดนะครับ นี่ภายใต้ท้องฟ้านะครับสภาพท้องฟ้าวันนี้นะครับ อุณหภูมิณตอนนี้อยู่ประมาณเก้าสิบสี่นะ ก็ทำการครบทุกเกียร์ ความเร็วก็ ประมาณนี้นะครับ รอบก็อยู่ประมาณนี้ เก้าสิบห้า สูงสุดที่วัดได้วันนี้นะ ก็อยู่ประมาณสักเก้าสี่ เก้าห้า ดูที่ความเร็วกับรอบว่ามันสัมพันธ์กันไหม ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ถึง สามพัน นะ เอาง่ายๆ ถ้ารอบถึง สามพัน น่าจะผิดปกติละ อะไรสักอย่างหนึ่งทำงานไม่ปกติในฝั่งของตัวเซ็นเซอร์อะไรต่างๆนะครับ อย่างที่ว่าครับ วันนี้เหมือน lock up เนี้ย ณ ตอนนี้คือมันทำงานไง แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ทำงานเนี่ย รอบมันก็จะไปสูงกว่านี้ แล้วมันก็จะทำให้สลิปแล้วทำให้ความร้อนของน้ำมันเกียร์สูงขึ้น อันนี้ก็เอาไว้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะ แล้วก็ น่าจะ สิ้นสุด การทดสอบเกียร์ของทางร้านไว้ณตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ